มามีค่ะบ้านเรามีปลวก
มาแล้ว mfactors ผู้ช่วยคนเก่ง
โอเค อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้สอดส่องบริเวณพื้นที่ที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นได้นะครับ เพื่อให้ดูว่ามีการทำรังของปลวกอยู่บริเวณไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นบริการจากทาง M Factor นะครับ โอเคครับพี่ครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นบริการจาก M Factor อีกเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวสแกนความชื้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราจะถูกสแกนบริเวณภายในบ้านเรา บริเวณตรงไหนก็ตามแต่ที่มีความชื้นมากเป็นพิเศษนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่ปลวกจะมาทำรัง อย่างเงี้ยครับเวลาที่เจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็จะมีการทำการสแกนว่าบริเวณตรงไหนของเราภายในบ้านนะครับ ที่จะมีความเสี่ยง ที่จะมีความชื้นแล้วก็อย่างที่บอกครับก็จะมี เป็นจุดที่ต้องสงสัยว่าจะมีปลวกสามารถขึ้นได้นะครับโอเคครับเมื่อเราตรวจสอบนะครับว่าบริเวณตรงนี้นะครับเป็น ที่ที่ปลวกกำลังทำรังอยู่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะวางเหยื่อ station ตัวนี้นะครับ ไว้บริเวณ ที่เราต้องสงสัยไว้ นะครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อหนูด้วย
นะครับ station ภายนอกครับ โดยทีมงานนะครับก็จะฝังตัว station ตัวนี้ลงไปนะครับ บริเวณนอกบ้านนะครับ โดยเราจะใช้เหยื่อพิเศษก็คือไม้เนื้ออ่อน ซึ่งเป็นไม้ที่ปลวกชอบมากนะครับ ถ้าเขารู้เขาอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยปลวกเขาจะขึ้นมากินไม้อ่อนตัวนี้ ถูกเปลี่ยนเป็นเหยื่อแทน
เหยื่อที่ใช้นะคะก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเด็กคนในครอบครัวและสัตว์เลี้ยงค่ะ
นะครับถ้าบ้านลูกค้าเป็นปูนเราก็จะใช้เป็นฝาสแตนเลสนะครับ เพื่อให้บ้านเรายังคงความสวยงามอยู่ แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งาน
คราวนี้เจอปลวกเมื่อไหร่กำจัดปลวกอย่างปลอดภัยด้วย
M Factor รักบ้านใส่ใจคุณ